ผ่านมา 1 เดือนแล้วนะครับสำหรับกฎหมายค่าปรับจราจรใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สวมหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกนะครับคนขับนะครับปรับไม่เกิน 2,000 บาท ส่วนคนซ้อนเนี่ยก็ปรับเป็น 2 เท่านะครับ 1 เดือนที่ผ่านมามีใครโดนปรับกันไปแล้วบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันก็เสียงแตกเป็น 2 ฝ่ายเลยนะครับก็มีดราม่ากันอยู่พักหนึ่งแหละ ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าค่าปรับมันแพงเกินไปนะครับส่วนหนึ่งก็บอกว่าแค่หยิบหมวกกันน็อกมาใส่ก็ไม่โดนค่าปรับแล้วนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มักจะพูดกันว่าทำไมกฎหมายจราจรบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยเข้มงวดเหมือนต่างประเทศนะครับจริงๆเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อก่อนก็เสียค่าปรับกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็จำนวนไม่ได้เยอะขนาดนี้แล้วก็เรื่องของสถิติการสวมหมวกกันน็อกเนี่ยมันก็ยังไม่สูงเท่าที่ควรนะครับทางฝ้าของกฎหมายเองฝ้าของความปลอดภัยเองก็บอกว่าอยากให้คนไทยเนี่ยมีความปลอดภัยกันมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะให้สวมหมวกกันน็อกสวมกัน 100% เลยนะครับซึ่งถ้าต่างประเทศเนี่ยเขาก็ค่อนข้างปรับจริงจับจริงคนก็เลยปฏิบัติตามกฎหมายกันในไทยก็อยากจะทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับก็มีการปรับปรุงเรื่องของกฎหมายต่างๆ 2,000 บาทก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหยิบหมวกกันน็อกมาใส่แล้วก็ไม่ลืมที่จะใส่นะเพราะว่าการเสียค่าปรับ 2,000 บาทนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ จริงๆมีสถิตินะครับที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราสวมหมวกกันน็อกเนี่ยนะครับ 69% จะลดความรุนแรงของการบาดเจ็บศีรษะแล้วก็สมองลงได้นะครับส่วน 39% ก็จะลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตของทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนท้ายนะครับแต่ถ้าเราไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ 96.8% คนซ้อนท้ายเนี่ยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตนะครับส่วน 92.8% คนขับก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตเช่นเดียวกัน 65% มีโอกาสที่จะบาดเจ็บทางศีรษะนะครับจริงๆแล้วการสวมหมวกกันน็อกมันไม่ได้เป็นการป้องกันอุบัติเหตุนะครับแต่ถ้าเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เรามีโอกาสที่จะรอดชีวิตนะครับจริงๆ MediaMove เองพวกเราเองก็เคยไปสัมภาษณ์เคสของผู้ที่ทั้งสูญเสียทั้งบาดเจ็บนะครับจากการไม่สวมหมวกนิรภัยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไปใกล้ๆเองไม่ต้องสวมหมวกนิรภัยก็ได้นะครับหลายเคสเนี่ยครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะฮะก็บอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะบอกลูกว่าใส่หมวกเถอะสวมหมวกเถอะแม้ว่าจะไปใกล้หรือว่าไกลก็แล้วแต่เพราะว่าพอมันเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันเป็นความสูญเสียนะครับเคสที่เราไปสัมภาษณ์ส่วนใหญ่ก็เป็นเคสที่นอนติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับมีปัญหาเรื่องของกะโหลกศีรษะไปแล้วนะเราก็รู้สึกว่าถ้าเขาสวมหมวกนิรภัยอย่างน้อยก็น่าจะลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตหรือว่าการบาดเจ็บที่มากขนาดนี้ได้นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับสวมหมวกนิรภัยเถอะนะครับไม่ว่าจะไปไหนไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะครับส่วนหนึ่งก็ไม่ต้องเสียค่าปรับด้วยแหละอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อชีวิตของพวกเราทุกคนเพื่อลดการบาดเจ็บการเสียชีวิตนั่นเองครับ